สวัสดีครับพ่อ
โอ้มืดแท้สวัสดีครับ
มืดบ่สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแอนฟิว โอ
แอนฟิวสวัสดีค้รับก่อน
โอ้ยผมวันนี้สิเสื้อสักระอยู่นี่แหละเสื้อเพราะ
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมล่ะ
สวัสดีครับ
ทำงานนี่แหละ
ทอดผ้าทอดผ้าทอด
เออเอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ผ้านี่แหละ
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวจะให้อยู่สวัสดีครับสวยๆก่อนเนี่ย
ก่อน นะสวัสดีคร
สวัย
บโอ้
คันมือ
เอามานี่แล้วคนเก่งแล้ว มาคนเก่งมานั่งนี่ไหม มาเนี่ย
น้องไอฟิวนั่งนี่มา
มาด้วยน้องมานั่งเล่นด้วย
เอาน้อง
มากับยายแล้วนี่มากับยายแล้วมากับยายแล้วคนเก่งคนเก
อ่ามาแล้วมากับยาย มากับยายมากับยาย
เออเดี๋ยวให้ตา
่ง
เก่งมาแล้ว
ถ่ายก่อนเออ
เออ คนเก่ง
น้องแอนฟิวมาแล้ว
น้องฟิวมาแล้ว
เลขด้วยนี่ ถูกกับเลขเขาเขียนด้วยกางเกงซื้อใหม่ถูกด้วย
เอา เอา
อ่ะคุณลุงสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เอาสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมโอ้เก่ง
สวัสดีครับ
ครับ
มากเลย
โอ้น้องแอนฟิว
ดีๆอย่าอย่า โยกขา
สำหรับ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เอานั่งตรง
สิบห้างวดติด
เออ
ๆนั่งตรงๆ
งวดนี้งวดที่สิบหกโอ้
เออโอ้เก่งเว้ย
ครับเก่งมากเลยเนาะ
เก่งวันนี้เก่ง
ครับ
เอามองกล้องหน่อยเร็ว
อย่าอย่าอย่าโยกอย่าโยกนู่นนู่นมองกล้องตา
มองกล้องมองกล้องหน่อยเร็ว
มองกล้อง
มองกล้องมองกล้องนี่นะมองกล้องให้ตาเห็นเออสวย
เออ
เออยิ้มหน่อยสิวะ
ยิ้ม
ยิ้ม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 ได้สวย
ตั้งนะโม
หลับตาดิวะ
เอาหลับตัว
เออหลับตา
หลับตาด้วย
เลขพลังจิตบอก
อ่าอ่าเขาจะบอก
โอ้หลับตาเลขพลังจิต
เอาหลับตาเอาเอาสาธุสาธุสาธุเอาเอาตัวไหนตัวไหนตะโกนบอกหน่อยเร็ว
อืม
ตะโกนบอกหน่อย เอาแล้วครับตั้งนะโมแล้วครับผมเรียกพลังจิต
ออกไหมเด็ก
ออกครับ
ออก
เอา
ออก
ครับ
เอาพูดแรงๆหน่อยครับ
ครับ
ๆออกครับนะ
พูดแรงๆหน่อย
ออก ออก
เออเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวติน
เอา
ออกครับ
โอ้เขาตั้งเขาตั้ง
อ้าวโอ้
อืมเขาใช้พลังจิตเขาแล้วนี่
พลังจิต
เออใช้พลังจิตออกแท้เห็นไหม
อ่ะ
ออกจริงไหมครับ
ออกครับออก ครับ
ออกจริงไหมครับ
ออก
ออกครับ
ไปสัมภาษณ์ตั้งแต่เช้าเครียดเลย
ตัวไหนออกตัวไหนออกตัวไหนออก ออกตัวไหน
ไหน
ตัวไหน
ไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้จักตัวเลขนะ กี่ขวบนะมานี่
รู้จักนะ
ห้าขวบ
ห้า
ห้าขวบแล้วเนาะ
ห้าขวบ
ฟิวห้าขวบ
ค่ะ
นะครับน้องแอนฟิลให้โชคสิบห้างวดใช่ไหมครับพ่อ
ครับ สิบห้า
สิบห้างวดติด
ทางวันนี้ถูกสิบหก
ถ้างวดนี้ถูกงวดที่สิบหก
เป็นงวดที่สิบหก
ครับ
งวดนี้งวดที่สิบหก
เข้าเข้าที่สิบหกงวด
อืมครับ
แต่ให้มา ก็ถูกทั้งหมดตั้งแต่ให้มาสิบสิบห้างวดติดกันมาเลย
ครับ
ตั้งแต่สามตัวสองตัวนะ ติดกันมาตลอด
ถูก
เข้ามาแล้วสิบห้างวด
ครับ ถ้าเข้างวดนี้อีกก็เป็น
เป็นงวดที่สิบหก
สิบหกเป็นงวดที่สิบหก
แต่ถูกทุกงวด
ครับ
สามตัวสองตัว
ครับ
บนล่างอยู่อย่างนี้เนาะสลับกัน
ครับ ครับ บางครั้งก็บนบางครั้งก็ล่าง
ส่วนมากน้องเขาจะเขียนให้ช่วงเวลาไหนครับ
ส่วนมาก
บอกไม่ได้เลยเนาะ
ก็บอกไม่ได้ไม่กำหนดเพราะว่าถ้า
ไม่กำหนด
ส่วนมากเขาจะมาเล่นกับผมที่กระท่อมเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มามาเต็มวัน
อืม
ถ้าวันจันทร์อังคาร
อืม
อย่าพูดอย่าพูดพูด
ใหญ่ใหญ่พร้อมยายด้วยไปเธอเอง
อืม
อืม
ให้เขาพูดเลย
อะไร
ให้ให้พูดไปเลยไม่เป็นไรครับ
ให้เขาพูดเลย
ครับ
อะไรครับ
อืม
เอาคันมือ
คันมือนาน
คันมือนั่น
นั่น
ถูก
ได้เงินใช่ไหมครับ
คันมือ
น้องแอนฟิวคันมือจะได้เงินแล้วนี่
คันมือแล้ว <laughs> เอา
<laughs> อ่าฮอรอต่อกันตายต่อ
อ่ะ อ่ะ
ครับ
อ่า สิบห้างวดงวดนี้งวดที่สิบหก
งวดที่สิบหก
ก็ เขามาเรียนบางบางช่วงครับเป็นบางช่วงบางบางครั้งก็วันจันทร์บ้างวันศุกร์บ้างบางพฤหัสบ้างแล้วแต่
ครับ
จังหวะ เวลาเขาจะมา
ครับ
แต่เวลาเขาจะเขียนนี่เขาก็จะเขียนเลย
คือมาปุ๊บเนี่ย
ที่ว่ายน้ำ
พอมาวันนั้นผมมาพาเขามามาเล่นนี่เลยมา ผมขึ้นไปกินข้าวหิวตาหิวข้าวแล้วขึ้นไปตักข้าวเขาขึ้นตามหลังปั๊บเขาไปชี้ อะไรนะจ๊ะ บอด
ที่บอร์ดที่กระดาน
อ๋อที่ที่ที่กระดาน
บอดที่กระดานที่เท่าแกแค่ซื้อให้ผมเวลาป้นยาทุเรียนแล้วก็ระบุวันจันทร์วันที่เท่านี้เท่านู้นนะ
ครับ ครับ
ที่ผมระบุเขียนไว้ในป้ายอย่าให้
ครับ
หลงนะเวลาเราปล้นยาทุเรียนพอดีแก ขึ้นมาเล่นกับผมก็แกไปชี้ไอ้นู่นเนี่ยตาแกแกแกไม่รู้เนาะบอกบทว่าอะไรแกว่าตาดึงกระดานนู่นออกมานี่เราหนูจะเขียนเลขให้ตา นี่นี่กระดานนี้
อืม
ที่จริงเลขที่ผมระบุมาวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเต็มหนึ่งแถวมันอยู่ช่องกลาง ไอ้ที่ไอ้ที่เขาเขียนเนี่ยช่องกลาง เพราะว่าผมเขียนฝั่งนี้
ครับ
กับฝั่งนี้ แล้วเขาก็ บีบให้ผมดึงมาดึงมาตาดึงมาผมไอ้นี่มันเขาเขียนเนี่ยไอ้ไว้ตาเขียนเนี่ยไอ้ ไอ้ ระบุวันจันทร์อังคารนะวันที่ไว้บนทุเรียน ตาเอามานะเดี๋ยวหนูจะเขียนเอามานะเดี๋ยวตาจะเขียนเดี๋ยวหนูจะเขียนเด็กให้ตาเด็กเบอร์ก็บอกให้เด็กเบอร์ก็คนเนาะ
ครับ
ครับ
เด็ก ผมว่าก็นึกถึงว่าร้านเคยเคยเขียนในที่นี้ก็ ไหนๆก็ไหนๆ ปิดมาแล้วก็ว่าง
หาเป็นเครื่องบินมองหาเครื่องบิน
วางนี่ หน้ากระท่อมเนี่ยผมก็ นั่งกินข้าวหันหน้าไปนู่นเขาก็ เขาท่องเขาเขียน จับไอ้อะไรนะจ๊ะ มิจิกมิจิก แกก็ท่องด้วยหนึ่งว่าหนึ่งศูนย์แกเขียนหก
ไม่เห็นเครื่องบิน
เจ็ด แปด
ไม่เห็น
ศูนย์ห้าเก้า แกเขียนหมดปุ๊บแกก็ท่องอีก
อันนี้ไหนมันจะเห็นตัวใหญ่ล่ะมันจะเห็น
สองสามรอบอ่ะ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้าแกท่อง
อืม
มันไปถูกกับเลขเขาเขียนหมด
อืมครับ
ครับ
นี่นี่นี่
ยกตัวใหญ่มีบ้างเลย
อยู่บนกระดานนี่เนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวไปเอาดูไปเอาลงมาดูหน่อย
หนึ่งศูนย์หกเจ็ด
เดี๋ยวเอาลงมาดูเนาะ
แปดศูนย์หก
เดี๋ยวปลดปลดปลดมาดูได้ไหม
ผม
ครับ
อยู่นั่นกินข้าวผมก็ฟังเอาเขาท่องอ่ะ
เอาลงมาดูได้ไหมครับ
แล้วก็มัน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 ไปถูกกับเลขเขาเขียนด้วย
อืม
แกท่องแต่ละเลขแต่ละเลขแกก็เขียนถูก
เดี๋ยวปลดปลดมาถ่ายตรงนี้มันจะได้ชัดๆเนาะ
เย้
อ๋อนู่นกระดานอยู่
นี่ครับ
ยกน้ำหนัก
ตัวตัวยาวเลย
เลข
นี่
ที่ผมเขียนระบุอยู่เต็มเลยผมเอาน้ำลบมันไม่ออกเอาเบนซินนี่มันออกอยู่ประมาณนี้นี่หลายๆไหมนี่ นี่
ครับอ่ะ
เขาก็เขียนวางตรงนี้
อ่ะไหน
ให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม
โอเค
หนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้าท่องไป
ตัวนี้เนาะ อันนี้เป็นลายมือของน้องแอนฟิวเลย
ครับครับเขียนยิ่งยิ่งสวยมากครูก็ก็บอก
อ๋อ
ยิ่งยิ่งเขียนได้สวยมากเป็นฟิว อนุบาล
หนึ่งศูนย์หกเจ็ด
เขาเขียนเองหมดเลยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเขียนเด้อ
แปดศูนย์ห้าเก้า
ครับ
แปดศูนย์ห้าเก้า ส่วนมากจะออกชุดไหนเนาะส่วนมากนี่
ถ้าผมจับจับนะตามอันนี้ผมนะ
ครับ มันต้อง
ถ้าผมจับ
ครับ
ผมจะจับห้า เจ็ดหก ถ้าเลขบนนะ
อืม
ถ้าศูนย์ผมจะจับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ล่างเจาะล่างอย่างเดียวเลยเพราะว่าล่างเนี่ย ไม่ได้ออกมานานแล้วออกแต่บนมาหลายงวดเลย
ล่างเจาะ เจาะเลยหนึ่งศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ใครจะจับก็จับเอาเนาะ
ครับแต่ถ้า
นะครับ
ถ้าบนก็ห้าเก้า เจ็ดหก ถ้าบนนะ
อืม
ถ้าดูถ้าดูอยู่ในนี่ก็จะมีเลขศูนย์นี่ซ้ำกันเนาะ
ครับซ้ำ
จะมีหนึ่งหกเจ็ด
อันนี้น่าจะเก้าเลยเนาะนี่เนาะ
ครับ
ใช่
เก้าแล้ว
ครับ
อันนี้ห้าเลยหัวยาวๆ อันนี้จะสี่หรือแปดเนี่ยมันก็น่าจะแปดเลยเนาะ
เรา
น่าจะแปด
ครับ
แปดครับ
เอาเดี๋ยวเราจะจับสรุปให้เนาะ
ครับ
เราจะได้เป็นตัวไหนกันบ้าง
ครับ
นะครับ
แต่บนผมไม่น่าจะมาศูนย์นะ
อืม
ถ้ามามาก็หลักต่ำๆประมาณนี้แหละถ้าห้าเก้า ห้าเก้าหกเก้า เจ็ดหก
ครับ
กางเกงเอ็นพิวอ่ะ หกเก้า เห็นไหมมันอยู่ เอาหกมาอยู่ตรงนี้เอาเลขห้าออกมันก็หกเก้าถ้าเราซื้อบน
ครับ
เจ็ดหกบนแต่แต่ล่างเล่นศูนย์เลยคุณป้าแน่นอนเลย
โอเค
ล่างเล็กล่างล่างมันมันเจาะล่างเลยพวกศูนย์นะ
ล่าง ศูนย์น่ะ
ครับ
ศูนย์จะมาอีกเหรอ
ล่างเจาะเลยศูนย์
มามาล่างเลยบน
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ฮะ
มันไม่มาหรอกบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขียนใหม่
เขียนยังไงเรา
บน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนใหม่เราจะจับให้แต่ถ้า
เอากระดาษเขียนไหมเอา
เอฟ ซี อยากจับเองก็เอาจับในตัวนี้เนาะ
ถ้าถ้าบนนะผมโอถ้าล่างนะผมให้เล่นเล่นหลักศูนย์
หนึ่งศูนย์หกเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์ห้าเก้า
ไม่ได้จับตัวไหน
เลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจับให้
นะ
แอดจะจับให้เนาะ
ไม่ได้จับเหรอ
ไม่ได้จับเลย
แกมันนี่จับไม่เป็น
อ่ะ
แกไม่เคยจับแต่ถ้าผมในในใจผมนะผมจะจับ
อืม
เล่นล่างสองประตูนี่แหละ
อ๋อ
เอาไป
หนึ่งแปด
จับเลย
ไม่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แปดนั่นแหละ
อ๋อหนึ่งศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษให้
ชี้เอามันทำไมลบทำไม
ลบทำไม
เอา
เอาชี้
ลบไม่ลบไม่ได้ดอกชี้เอาเลขออกตัวไหน
ให้ให้น้องแอนฟิวชี้ดูออกตัวไหน
ชี้ชี้ออกตัวไหนจะออกตัวไหนชี้หน่อยสิ
นี่นะ <laughs> ไม่ออก
เปิดอาลาด
ไม่เอาละ เดี๋ยวไปบังคับเพิ่นเอา
เอา
เพิ่นเขียนให้แล้วก็จับจับเอาพี่น้อง
แต่หลายหลายทีหลายรอบแล้วคนมา
จับคู่เอาเนาะ
เอา
ครับจับคู่
อ่ะเดี๋ยว
ให้เดี๋ยวให้ลง
เริ่มจับนี่ก่อน
อยู่ในนี้ จะเป็นตัวไหน ชุดนี้ชุดนี้ถ้าจะจับ
อันนี้ผมจับเล่นล่างแต่เพราะ
จับสองจับสาม
อ่าครับ
นี่ผมจับเล่นบนครับ
อืม
หกเจ็ดห้าเก้า
ครับ
เขียนเลย
อ่ะเดี๋ยวเขียนเพิ่มเนาะ
ครับ
เอาสรุปเลย
แต่คน ถ้าคนเล่น
เอาเอาสรุปเลย
สรุป
ที่ที่คุณลุงจับให้เนาะ
ครับ
ครับผม
คุณลุงจับให้ตามนี้เด้อคุณลุงจับให้ล่างนี่ จับจากหนึ่งศูนย์หกเจ็ดกับแปดศูนย์ห้าเก้านี่คุณลุงจับ
ครับ
ล่างแยกให้เลยนะครับเป็นหนึ่งศูนย์กับแปดศูนย์ ส่วนบนคุณลุงจับให้นะครับเจ็ดหกกับหกเก้า สามตัวก็คือ หนึ่งหกเจ็ดกับแปดห้าเก้าแค่นั้นเนาะคุณลุง
ครับครับ
ส่วน เอฟ ซี จะจับตัวไหนก็จับจากหนึ่งศูนย์หกเจ็ดกับแปดศูนย์ห้าเก้านั่นแหละ
ครับ
เนาะครับ
ก็แล้วแต่แต่แต่เขาเนาะแล้วแต่เอฟ
ครับ
ซี ทุกท่านที่ดู
ใครคิดว่าศูนย์ยังคงเหลือ
อ่า
ตัวนี้นี่ผม
ก็ศูนย์ใส่กันแล้วกัน
ผมมามาฟันย้ำอีกนี่
อืม
อ๋อ
นี่มีคนมากระซิบบอกอีกน่าจะ
ครับเอาเดี๋ยว
อืมคุณลุงมาฝัน
ฝันเป็นผู้หญิงครับ
ได้ตัวนี้ด้วย
มาฟัน ถูกกับเลขของ เอ็น ฟิว นี่
อืม
พอ เอ็น ฟิว เขียนปุ๊บผ่านไปประมาณหนึ่งคืนคืนที่สองผมฝันว่าคนมาย้ำให้ซื้อเลขนี้
อ๋อครับ
หนึ่งศูนย์นะครับ
อืมครับ
หนึ่งศูนย์ย้ำย้ำย้ำจนผม ตื่นอ่ะ
เอานะครับโอ้
ตื่นแล้วก็เขียนไว้เลย
เอา
ตอนนี้ตามนี้เลยเนาะ
ครับครับ
ลุงเนาะ
ครับ
สำหรับน้องแอนฟิวในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ครับครับ
หกสิบหก น้องเขียนให้ หนึ่งศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ แปดศูนย์ห้าเก้า
ห้าเก้า
ทีนี้คุณตาจับให้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ บน เจ็ดหก หกเก้า
ครับ
สามตัวก็ หนึ่งหกเจ็ด แปดห้าเก้า
ครับ
ส่วน เอฟ ซี จะเห็นต่างอย่างไรให้จับเอาเองเนาะ
ครับ
นะครับผมสำหรับสามตัวสองตัวให้ตัดเอานะครับ
ครับ
น้องเอ็มฟิวสิบห้างวด
งวด
สิบหกงวดแล้ว
งวดที่สิบหกแล้วเด้อถ้า
ถ้า
งวดที่สิบหก
เข้างวดนี้จะเป็นงวดที่สิบหกเนาะ
ครับผม
อ่ะ
ไปไหนล่ะน้องเอ็มฟิว
ครับ
น้องแอนฟิวก็
น้องเอ็มฟิวไปไหนน้อยเนาะ
วิ่งไป
วิ่งไปนะ
ถั่วทีบถั่วแดนแล้วใน
วิ่งไปแล้ว วิ่งเข้าป่าไปแล้ว
ในสวนทุเรียน <laughs> ไปไปสวนทุเรียนแล้วเนาะก็
อยู่กับ คุณตาสวนทุเรียน
ข้อมูลตามนี้เลยเนาะ
ครับ
ครับผมพี่น้องชอบตัวไหนก็ลอง นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับตัวเลขน้องเอ็มฟิวมีอยู่สองจุด นะครับให้ตัดเล่นเอาเองนะครับเข้ามาแล้วสิบห้างวด งวดนี้เป็นงวดที่สิบหกนะครับ
ครับ
พิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผมตัวเลข จับสลับไปสลับมาเนาะ
ครับ
ส่วนมากจะเข้าชุดไหนคุณลุงชุดบนชุดล่าง ของน้อง
ผมก็
อย่างงวดที่แล้วน้องเขียนให้หก
ก็อาจ บางครั้งมันก็เข้าล่าง
หนึ่ง
ล็อกเดียว
อืมครับ
ล็อกเดียว
ครับถ้าให้สองประตูแบบนี้เข้าล่างล็อกเดียว บางครั้งมันก็สองล็อกทั้งบนทั้งล่างนะ
อืม
บาง
อืมครับ
โอเคครับผมอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
อ่ะครับ ขอบคุณ
ก็ครับ
นะครับคุณลุง
ครับขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
มากๆนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ให้รวยๆครับ
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุ
ุ